ใน part นี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำการใช้งาน RIA Cloud Service นะครับผ่านระบบจะเป็นอุปกรณ์มือถือแท็บเล็ตทั้ง Android และ iPhone นะครับให้ทุกท่านนะครับเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store นะครับ search คำว่า DS แล้วก็ File สีเหลืองๆตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันที่มาพร้อมกับ Cloud นะครับซึ่งมีความปลอดภัยแล้วก็ใช้งานได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายให้ทุกคนกดดาวน์โหลดนะครับอย่างอันนี้ผมกดโหลดแล้วเปิดเข้ามาแล้วนะครับเป็นแบบนี้เลยข้างบนนะครับให้เราใส่คำว่า hotdog ตัวนี้นะครับเข้าไป อันนี้ใส่เหมือนกันทุกท่านเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับช่องต่อมาให้เราใส่ user ที่เราส่งให้นะครับยกตัวอย่างของผมนะครับก็คือบ้านสร้างโอเคครับรหัสผ่านก็คือรหัสผ่านที่เราเปลี่ยนใช้งานที่ผ่านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ โอเคครับ เมื่อเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเห็นนี่ครับโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้บนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเราแล้วก็จะเจอโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเอกสารคุณภาพ LA นะครับ นี่เท่านี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อทั้งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วก็อุปกรณ์มือถือแท็บเล็ตของท่านได้แล้วให้เรากดไปที่โฟลเดอร์เนี่ยครับ ถ้าเราจะกดดูนะครับเราจิ้มไปที่รูปภาพได้เลยครับอันนี้เราอย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างเช่นเราใส่ไฟล์รูปภาพมานะครับหรือจะเป็นไฟล์พวก Excel PDF อย่างนี้เราก็สามารถเปิดผ่านโทรศัพท์ได้เลยถ้าเราจะอัปโหลดนะครับให้เรากดที่มุมบนขวามือตรงนี้ แล้วก็ให้เรากดอัปโหลด แล้วเราก็เลือกเราจะอัปโหลดอะไรนะครับถ้าเราจะอัปโหลดหรือจากอื่นๆนะครับถ้าจะเป็นไฟล์มันก็จะขึ้นไฟล์ตัวเครื่องมาให้เรากดอัปโหลดสามารถใช้งาน sharing กันได้เท่านี้นะครับทุกท่านก็สามารถใช้งาน Cloud Service ของทาง RIA ได้ผ่านทั้งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วก็โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตขอให้ทุกท่านนะครับใช้บริการ RIA Service Cloud ที่เรามอบให้นะครับได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพนะครับถ้ามีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้กับผู้แทนของเราได้ทุกคนนะครับและถ้าอนาคตเรามีระบบ IT ระบบเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนะครับเราจะมาอัปเดตให้ทุกท่านใช้งานกันนะครับฝากทุกท่านติดตามช่อง RIA Laboratory ไว้นะครับขอบคุณครับ